วันนี้ <coughs> พาเด็กมาเก็บ มะยงชิด กับอะไรวะเนี่ยก้ามะ
มะขาม
มะขามเทศนะครับ ในสวน
มะปาง
ฮะ
มะปาง
มะยง มะปางนะ
เออ
ไม่ใช่มะยงชิดเลย
ไม่ใช่
โอ้โหดูครับ หา มีไหมกด
นี่
ฮะ
นี่ พร้อมยาง
มีไหมก้า ไม่มี
นี่แหละ
โอ้โห ลูกเน่าหรือเปล่าวะกด
ไม่เน่า
ฮะ
ยาง ไปล้าง
ยัง ไม่กล้ารับ
โอ้ยเดี๋ยวแตก
กล้ารับ กล้ารับ
ครับ
รับ
เอาดีๆดิอย่าทำมือแบบนั้นดิ
รับรับ ทำมือสองมือดิ
อ่ะ
อ่ะกดลงไปให้น้อง
มันได้เหรอวะ
ได้ โอ้ย
บอกแล้ว
มือรั่ว
ไม่รู้อ่ะผ่านช่องกลางอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยลูกนี้ลูกใหญ่ลูกนี้ลูกใหญ่
เป็นอย่างนี้
ยังใหญ่อะลูกเนี้ย
ไหนวะ ไหนเทียบหน้าดิใหญ่ไหม ไม่เห็น ใส่เปล่าใส่เปล่า เออใหญ่ว่ะ
ยางติดปากเลย
ตกยังเนี่ย ไหนโชว์ลูกดิ โอ้ยังขา อย่างนวลเลย สีเหลืองเหมือนไข่อะ
เออก็ โหรองเท้าบ้าซะด้วย อุ้ยลูกมันอยู่ดี
โอ้โหคนเก็บ
คนเก็บอย่างแม่น
หมดยัง
ยังยัง
นู่นอยู่ไกลเลยกด ไหนวะ
มีกิ่งพร้อมไหมก็ ฮะเอาง่ายๆเลยเนี่ย จับกิ่งนะเว้ย
นะครับ น้องคนเล็กรับ รับได้ไหมครับโอ้โหได้
เออ มันต้องมีกิ่งเลยมาจับได้
เออ หมดยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียง
เอาดีนะว่าจะตกนะเว้ย คุ้มไหมเนาะไอ้กด
ป้าทำไมป้าไม่เห็นน่ะ นั่นน่ะ ที่ไหน
กิ่งล่างมากดน้องบอก เออ
เห็นแล้ว ตรงไหน
นู่นเดินไปนู่น
อ๋อเห็นแล้ว มันจะถึงไป
เออ เฮ้ยหนังแก๊กด้วยกด ตกหรือเปล่า ดูดูดูอึ๊บอึ๊บอึ๊บ โชว์หน่อยโชว์หน่อย ไหนวะ โอ้โห น่ากินนะเหลืองเลยอะ
แดงเลย
ฮะ แรงเลย อ่ะ
รับ
พอแล้ว เก็บมาให้กระรอกกินมั่ง
โอ้มีต้องเยอะ
แล้วทีไม่ติดอ่ะ
ลง ฮะ
มีต้องเยอะ
ตรงนู้นไปได้ปะล่ะ
นะ
นู่นน่ะ
ไหนวะ ข้างหลังก็มี
เดี๋ยว ไหน
เดี๋ยวเราไปหาให้ดู
เดี๋ยวเมื่อยแล้ว
อืมพอยังกล้า
ไม่รู้
เอานิดเดียวพอแล้ว
อีกลูกนึง
อืมไป
ป้าลงไปดิ มันจะขึ้นนี่ไงเจอละเจอทางขึ้นละ ป้า
สูงไปเปล่า
มือมือ เล่นจุดต่ำได้เรา
โอ้โห
มันก็พี่อู
เหมือนคนป่าเลยว่ะกด
เหมือนพี่อูเลย
เออเหมือนคนป่าไหม
เฮ้ยอะไรก็จะ
เหมือนลิงผสมอะไรไว้กด
คนไง
เหรอ
โอ้ยลูกยังไง
ไหน อ่าไอ้กล้ารับ
โอ้ยอย่างสูง
รับได้ เอารับแปมือ เอาส่งให้น้อง โอ้โห
เออไม่แตกได้ลูกนั้นอ่ะ แต่ว่ามันมีเยอะชิบหายเลยตรงนี้
หมดยัง
เฮ้ยมีตังด้วย เออ
พอแล้ว
เฮ้ยกระลอกกินนะ
เออ ลูกใหญ่ป่ะเนี่ย
แม่อันนี้ได้ไหม แม่ แม่แม่
เอาไปล้าง
ได้
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เฮ้ย เออ
เยอะยังก้า
เนี่ย
เออพอแล้วกดพอแล้ว เก็บไว้ให้กระรอกกิน
มันขึ้นอย่างง่าย
วิธีนะครับเด็ก เด็กบ้านนอกนะครับ
โอ้กระรอกเยี่ยวได้ตรงเนี้ย
ปีนต้นไม้ หาอะไรนะกด
หามาปัง
ลูกอะไร มะปรางเหรอ่ะ ไม่เขาเรียกมะยงชิด
โอ้น้ำมันคนละต้น
นะ อือหือคล่องมากครับ
เดี๋ยวมา
ลงนะครับแค่นี้นะครับ ดูผลงาน สองคน สิบกว่าลูกได้อยู่